มองสิ่งแวดล้อมไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้มีการส่งเสริมให้ผู้ผลิตสินค้าพัฒนากระบวนการผลิตนะครับให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ โอท็อป ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในการส่งออกครับ เมื่อเร็วๆนี้กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้จัดประชุมรับฟังข้อคิดเห็นโครงการพัฒนาเกณฑ์และทดสอบเกณฑ์การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเชื่อมโยงกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ โอท็อป โดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้เป็นประธานเปิดการประชุม การประชุมครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาเกณฑ์และแนวทางการประเมินการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประเภทผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนตลอดจนเพื่อตรวจประเมินและรับรองสถานประกอบการประเภทผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน และเพื่อส่งเสริมกระบวนการผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและใช้เป็นเกณฑ์ในการพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ โอท็อป ให้กับผู้ประกอบการ
แล้วเวลาฝรั่งต่างคนต่างชาติเข้ามาในบ้านเราเนี่ยนะครับเขาก็จะมาดูว่าสินค้าต่างๆเนี่ย นะฮะมัน มันผลิตแล้วมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่ามันเป็น green หรือเปล่า green product ว่าตัว G ตัว green ที่เราที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับในปีหน้านี้ประเทศไทยก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้วดังนั้นผู้ผลิตสินค้าทุกรายต้องเร่งพัฒนากระบวนการผลิตนะครับให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อเป็นการก้าวสู่ตลาดอาเซียนและตลาดโลกต่อไปครับสวัสดีครับ
นั้นคือชีวิต